วันนี้ผมจะพามาร้านกาแฟที่สามารถนั่งทำงานได้อยู่ริมแม่น้ำท่าจีน แถวนครชัยศรีครับ ร้านนี้มีชื่อว่า The Scene Cafe ตั้งอยู่หลังแบงก์ชาติพุทธมณฑลสาย เจ็ด ภารกิจของวันนี้คือผมหาที่นั่งกินข้าว และทำงานสั้นๆประมาณ สอง ชั่วโมงครับ บรรยากาศทางเข้าเนี่ยก็จะเขียวชอุ่มตามสไตล์ของคาเฟ่ที่เน้นธรรมชาติครับ ทางด้านของอาหารเนี่ยก็มีหลากหลายมากครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารฟิวชั่น สเต็ก สปาเกตตี้ อาหารไทยจานเดียวครับ เมื่อผมสั่งอาหารและเครื่องดื่มแล้วก็ทำการแสดงครับ บรรยากาศภายในร้านก็โปร่งโล่งสบาย มีทั้งโซนห้องแอร์ด้านในและโซนด้านนอกติดแม่น้ำ ช่วยเราผ่อนคลายได้ดีมากครับ และผมก็มากับผู้ช่วยสุดน่ารัก ChatGPT ที่ผมยัง move on ไม่ได้ ถึงแม้ว่าในตลาดจะมี เอ ไอ หลายเจ้า แต่ ChatGPT เนี่ยยังเข้าไปอ่านโค้ดในโปรเจกต์ผมแล้ว patch โค้ดเข้าได้เลย ผมแค่ตรวจโค้ดทุกบรรทัดว่าทำงานตรงกับที่ต้องการไหมแล้วกด Apply เท่านั้นเองครับ สำหรับคอกาแฟที่นี่ก็มีหลากหลายสายพันธุ์ให้เลือก และของหวานสำหรับสาวๆก็มีครบครัน และดูราคาครับ สามสิบห้า บาท สี่สิบห้า บาท ราคาเป็นมิตรมากเลย และหลังจากที่ผมเคลียร์ task งานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้เวลาออกไปสูดบรรยากาศด้านนอก มีต้นไม้ มีแม่น้ำแบบนี้ ยังไงอากาศก็ร่มรื่นแน่นอนครับ ก็ถือว่าเป็นอีกร้านหนึ่งนะครับ ที่เหมาะสำหรับการมานั่งทำงาน แล้วไหนๆเนี่ยเราใช้สเปซของเขาแล้วก็อย่าลืมอุดหนุนอาหารและเครื่องดื่ม ให้คุ้มค่ากับสิ่งที่เราได้รับด้วยนะครับ ร้านกาแฟที่นั่งทำงานได้ดีๆแบบนี้ จะได้อยู่กับพวกเราไปนานๆครับ
Full moon shining.